อิมานิมะย,ยังพันเตพัตตานิสาป,ปาริวารานิเพขูสังคัสสะโอโนชยามะสาทุโนพันเตเพขูสังโคอิมานิพัตตานิสาป,ปาริวารานิปฏิคันหาตุอมหากังทีฆะตัง สิตายะสุขายะนิพพานายะจะข้าแต่พระพิสุสง์ผู้เจริญข้าพระเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายพัตตาหารพร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้แด่พระพิสุสง์ขอพระพิสุสง์จงรับพัตตาหารพร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขเพื่อมรักผลนิพพานแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายตลอดกาลและนานเทิน